ครับผม มาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาเฮ็ด เมนู อ่อมหมูใส่แตงกวาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น ที่ผมเตรียมไว้ ก็มี สันคอหมูเนาะครับ แตงกวา แล้วก็ ผักอีตู่ แล้วก็เครื่องแกงที่ผมตำไว้ครับ เครื่องแกงนี่ก็มีกระเทียม ตะไคร้ หอมหัวแดง นะครับ กับพริก ค้างหม้อก่อนครับ ก็ใส่น้ำไป อย่าใส่หลาย ใส่นิดหนึ่ง แล้วเอาเครื่องแกงเราลงไป น้ำเดือดน้ำร้อนได้ที่เราก็เอาหมูลงครับผม อันนี้เราก็สิคั่วสิรวนจนมันสุกเนาะครับ ค้างไปเรื่อยเรื่อยครับผม ผมสิใช้ส่วนของสันคอนะครับ มันสิติดมัน ยามกินแล้วมันสิ เอ่อ แซ่บจักหน่อย ปรุงด้วยผงชูรสครับผม น้ำปลาร้าครับ น้ำปลานิดหนึ่งครับ เราก็สิค้างไปเรื่อยเรื่อยก่อน จนกว่ามันสิสุกเนาะครับเนาะ พอสุกได้ที่เราก็สิเอาแตงกวาลงครับ ค้างไปจนกว่าแตงกวามันจะอ่อนเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ พอสุกได้ที่ผมก็จะเอาข้าวคั่วโรยหน้าจักหน่อยเนาะครับ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ บ่ใส่ก็ได้ แต่อันนี้ผมจะใส่ โรยหน้าจักหน่อย พอมันหอมเนาะครับเนาะ สุกได้ที่เราก็เอาผักลงครับ เฮ็ดบ่ยากครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนครับ แล้วแต่คนมักเด้อครับ เผ็ดบ่เผ็ดตามใจชอบเลย เครื่อง มากินข้าวนำกันเด้อครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ